ต่อไปเพลงอะไรดีครับวันนี้นะครับใครที่ผ่านไปผ่านมานะฮะ จะไม่มีแค่ผมมาคนเดียวนะครับจริงๆจะมี มิตีมิวสิกนะครับ พี่นัทลูกโป่งปุ้ยฝ้ายพี่อิงที่พูดนี้ไม่มีใครมาเลยนะครับ มีแต่พี่นัทมาคนเดียวนะฮะ พี่นัทศักดาทรครับรู้จักไหมฮะชาวเชียงใหม่ต้องรู้จักอยู่แล้วนะครับเฮ้ยเสียงอะไรเนี่ย โอเคคีย์บอร์ดแบนถึงไหนได้ลืม มีพี่นัทมาด้วย ขอร้องเพลงพี่นัทสักเพลงหนึ่งแล้วกัน เขาไม่ได้อนุญาตหรอก แต่อยากจะร้อง ชิงร้องตัดหน้าในเมื่อเรามาก่อนแล้ว เรื่องเราจะปล่อยโอกาสได้ผ่านลอยไป แฟนคลับพี่นัทก็อยู่ข้างหน้าเยอะแยะ วันนี้ไม่ถือใช่ไหมครับ ไม่นะฮะ คือแฟนคลับพี่นัทเขาจะเป็นบุคลิกแบบนิ่งๆแนวแบบ ฉันหยิ่ง ฉันชอบนะแต่ฉันแสดงออกมากไม่ได้ แต่ส่งเสียงเยอะก็ปิ๊กไม่ได้ แฟนคลับผมอ่ะโอ้ยอย่าพูดเลย อะไรครับ ผมล้อเล่นนะครับจริงๆทุกคน น่ารักทุกคน เอาละกลับไปโดนโพสต์ด่าในพันทิปแน่วันนี้ เพลงพี่นัทเพลงอะไรที่ ดังที่สุด ดังทุกเพลงกันเลย เปิดให้ดังๆมันก็ดัง เอาเพลงนี้แล้วกันจะได้ร้องโต้ตอบกันได้หน่อย featuring กันได้หน่อย คิดถึงจังเลย ฮะ ดังๆเหรอ เริ่มมาไงล่ะ อ๋อ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันดีที่เราได้มาพบ มาพูดมาจามาทักมาทายกับคนเชียงใหม่ แต่ดูหน้าตา ทำไมคุ้นจังเลย แฟนคลับพี่นัท วันนี้ตัวจริงพี่นัทจะมากี่โมงนะกี่โมงนะ4 โมง มาพบมาเจอมาพูดมาจากับพี่นัทได้4 โมงแล้วท่อนต่อไป ร้องยังไง ร้องไงอ่ะ เอาฮุกเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะได้จบเพลงนะ ไออัดคลิปอยู่ก็เอาแค่ตรงฮุกนะไปลง คิดถึงฉันไหมคนดี คิดถึงแค่ไหนขอฟัง บอกฉันดังๆเพราะรู้ไหมยิ่งฟังยิ่งทำให้นอนฝันดี โอ้ คิดถึงฉันไหมเชียงใหม่ ตลอดเวลาหรือเปล่า พูดมาให้ดังหน่อยบอกมาได้ยินบ่อยๆว่าคิดถึง คิดถึงพี่นัทก็มาเจอพี่นัทได้ตอน4 โมงเย็นขอบคุณครับ
เอาวันนี้ก่อนหน้าผมมีศิลปินมาอีกคนใช่ป่ะครับ ได้ยินว่าเขาเอาเพลงของนัทไปร้องด้วย ใช่แต่ว่าทำไมแต่ละคนใช่แบบใช่แบบทำหน้าเพลียๆมากใช่มันเกิดอะไรขึ้นครับ ได้ข่าวว่ามีการแปลงเนื้อ มีใครสามารถเล่าได้ไหมว่าเขาแปลงเนื้อไปว่าอะไร ไม่ได้มันถึงขั้นเล่าไม่ได้เลยเหรอ ฮะ อะไรนะครับ รอดูคลิปอ๋อนี่ผมต้องไปติดตามเองโอเคผมไม่มีสิทธิพิเศษอะไรเลยในการเป็นเจ้าของเพลงไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะไปติดตามดูจาก YouTube นะครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแต่วันนี้เนี่ย อะไรนะครับ เขาบอกให้มาดูโอ้ยน่ารักนะ นานๆทีจะเห็นพูดอะไรเป็นการเป็นงาน